สวัสดีครับพบกับ Siampitbull club นะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็จะพานะครับผมเด็กๆนะครับผมไปวิ่งเล่นนะครับ ก็พร้อมแล้วนะครับ นี่กล่อง หรือบล็อกนะครับผมบล็อกใส่เด็กๆนะครับนะ ก็จะเป็นไซส์ XL นะครับ อันนี้จะใส่ได้1ตัวนะครับผมตัวนี้ไซส์นี้ได้2ตัวนะครับผมอันนี้จะใหญ่หน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปวิ่งเล่นที่ สวนนะครับผมสวนที่เขาถมที่นะครับผมที่มันเป็นที่รกร้างนะครับผมแล้วเขาถมที่เราจะพาไปวิ่งที่นั่นนะครับนะ ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็พาน้องหมานะผมออกกำลังกายนะครับนะ ที่เห็นข้างหลังนี่นะก็คือ คอกหมานะครับผมคอกหมา อันนี้คือแอร์สำหรับเด็กๆนะครับนะ ก็ยังไม่ได้ฉาบนะครับเนี่ย ยังไม่ได้ฉาบนะครับผมอนาคตนะถ้าว่างจริงๆเนี่ยคือ จะฉาบแล้วก็จะให้ช่างมาทำสีให้นะครับผมสีเหมือนกับ โลโก้ นะครับผมเหมือนโลโก้นี้นะฮะ อันนี้ก็คือ ทาสีนะครับ ทาสีแล้วก็ให้ช่างมา paint สี paint โลโก้ให้นะครับผมนี่ฮะ welcome นะครับนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็ เป็นคลิปแบบเพลินๆนะครับเนาะไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันนะผมว่าเด็กๆที่ผมเอาไปนะว่ามีตัวไหนบ้างนะครับผมไป กันเลยดีกว่า ครับผมก็ใกล้ถึงลานที่พาเด็กๆมาออกกำลังกายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็6 โมงนะฮะเนี่ย6 โมง นี่ก็6 โมงนะครับ6 โมง อากาศยังดีอยู่นะครับอากาศยังแบบ ไม่มืดมากนะครับผม ดูสภาพข้างนอกนะครับเนี่ยอากาศยังแบบ ไม่มืดเดี๋ยวเรา พาเด็กๆวิ่งกันนะครับ ถึงแล้วนะครับ นี่คือลานกว้างสำหรับการออกกำลังกายของเด็กๆนะครับเป็นไงครับผมโคตรกว้างครับเป็นไงครับผมกว้างมากๆนะครับผม เด็กๆก็อยู่ในบล็อกนะครับก็เดี๋ยว ก่อนอื่นเราก็ดู เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับผมเจ้าที่เจ้าทางก็จะมี ไม่มีนะครับวันนี้ ก็มีแค่ หนึ่งตัวนะครับอยู่นู่น แล้วก็มี น้องๆที่พาน้องหมามาออกกำลังกายนะผมแล้วก็ มี พี่ฝรั่งหนึ่งท่านนะครับผมพาน้องหมามาออกกำลังกายนะผมไป เดี๋ยวเราเอา เจ้า3ตัวนี้ลงกันดีกว่านะครับผมมาดูกันว่าจะมีใครบ้างไป ก็ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเด็กๆนะครับ นี่คือบ้องตันนะครับที่เดินไป นี่คือซาดอนะครับผม ซาดอนะครับผมก็ เหมือนเดิมนะครับผม วนรอบ เข้าสู่โหมดแก๊งขาสั้นนะครับผมที่จะออกกำลังกายนะครับ ใน นี่เป๋าตัง นี่ซาดอ บ้องตันกำลังวิ่งมานะครับ เสียดายนะครับผม ไม่ได้เอา ฟุตบอลมานะครับผมไม่ได้เอาลูกบอลมานะครับนะ <laughs> เดินแล้วครับเดิน ใช่ ไงลูก นี่มันหางเต่าเนี่ยว่ะฮะหางเต่านะซาดอ บังตันทำไรลูก ฮะทำไร ทำไรครับ ทำไรครับ <laughs> ก็ อากาศดีนะครับผม ตอนนี้เวลา6 โมงเย็นนะครับผมก็ถ้ามาก่อนหน้านี้คือ <laughs> แดดยังเปรี้ยงอยู่นะครับ อากาศยังร้อนอยู่นะครับ นี่คือซาดอนะครับ ซาดอ อันนี้คือเป๋าตังนะครับเป๋าตัง บ้องตันนะครับอันนี้คือบ้องตันนะครับ ซาดอนะครับ เป่าหมดแรงแล้วเป๋าตังหมดแรงแล้ว เป๋าตังหมดแรงแล้ว อาจ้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 าอุ้ยอุ้ยยังไงลูกหืมเป็นไงคะ หืมอุ้ยตาแดงแล้วอ่ะ ตาแดงแล้วอีอ้วน ตาแดงแล้ว มานี่เลย ซาดอครับซาดอ ซาดอ ซาดอ ตามมาเนี่ย ไอ้เรา เอ้ยเอ้ยเอ้ย วังจันทร์ แก๊งตัวตุ่น แก๊งตัวตุ่นนะครับแก๊งตัวตุ่น แก๊งตัวตุ่น แก๊งตัวตุ่นนะครับ แก๊งตัวตุ่น แกงตัวตุ่นนะครับแกงตัวตุ่น มาตันมา ตามมาแล้วลูก ประมาณนี้ครับ พาเด็กๆออกกำลังกายนะผมก็ ข้อผมก็จะวนกันไปนะผมก็สลับวันกันนะผมก็จะวน พาเด็กๆออกกำลังกายนะผมก็ ถือว่า เป็นสิ่งสำคัญนะครับผมสำหรับใครที่เลี้ยงน้องหมานะครับนะอย่าลืมนะครับผม พาออกกำลังกายนะผมเป็นการผ่อนคลายผมให้กับเขานะครับผมเป็นการสร้างความรักอีกแบบหนึ่งนะครับผมกับเขานะครับนะ ตามมา นี่ครับ ซาดอนะครับซาดอ ก็ เป็นกำลังใจนะครับผมให้กับ เด็ก แก๊งตัวตุ่นด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมให้ทำ EP ต่อๆไปด้วยนะครับ EP หน้านะครับผมว่ากันใหม่นะครับ EP นี้นะผม ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ มา ตันมาตันมา ตันมาเร็วกลับบ้านเร็ว